นี่คือฟาร์มเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อของอำเภอเหลียนเจียง มณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน โดยชาวจีนนิยมนำหอยเป๋าฮื้อมาตุ๋น นึ่ง ผัด เป็นอาหารอันโอชะในโอกาสพิเศษค่ะ ทุกวันชาวประมงจะออกเรือไปยังฟาร์มหอยเป๋าฮื้อ ยกกรงหอยเป๋าฮื้อขึ้นจากน้ำ
丰收季呗，产量还好，产量一斤
จางเจียชุนบอกว่าตอนนี้เป็นฤดูแห่งการเก็บหอยเป๋าฮื้อที่จะได้หอยเป๋าฮื้อปริมาณมาก
一桶都有17、8斤。
กรงหนึ่งจะได้หอยเป๋าฮื้อประมาณ 9 กิโลกรัม
现在是鲍鱼的丰收季呗。
หลังจากเก็บหอยเป๋าฮื้อขึ้นจากทะเล เรือประมงจะนำหอยเป๋าฮื้อมาทำความสะอาด จัดเรียง และชั่งน้ำหนักก่อนขาย จากนั้นก็จะมีรถบรรทุกมารับหอยเป๋าฮื้อไปส่งยังตลาดอาหารทะเลในเมืองใกล้ๆ รวมทั้งฝูโจว เซียเหมิน และเซี่ยงไฮ้ ปีที่แล้วอำเภอเหลียนเจียงผลิตหอยเป๋าฮื้อประมาณ 53,500 ตัน ทำรายได้ประมาณ 5,000 ล้านหยวน หรือ 25,000 ล้านบาท